ครับ สวัสดีครับ ผมครูอาร์ท ชาแนล นะครับอ่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆชาวไก่ชนนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ ในการเลี้ยงไก่หนุ่มให้ถึงสนามนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี สาม แล้วนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการออกไล่แข็งนะครับ ออกไล่แข็ง ก็ในส่วนตัวผมนะครับ ก็จะไล่แข็ง ในราคา ห้าพันห้าร้อย ลงมานะครับ ห้าพันห้าร้อย ลงมา เพราะว่า ห้าพันห้าร้อย ลงมาเนี่ย ไก่ของคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะอยู่ในเกรดที่ประมาณพอๆกับเรานะครับ ก็แล้วแต่บุญวาสนาไก่นะครับ ถ้าถ้าดีนะครับ ไก่ตัวนั้นของท่านเนี่ยก็จะเป็นราคาไปเลยนะครับ อาจจะเป็นหลักหมื่นหรือไม่ก็หลัก แสนไปเลยก็มีนะครับ อ่าของผมก็ อี พี ที่สามนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่อง การออกไล่แข็งนะครับ สองถึงสาม ยกนะครับสำหรับไก่หนุ่มเลี้ยงไก่หนุ่มให้ถึงสนาม อี พี สาม นี้นะครับ ครับ สำหรับการเลี้ยงไก่หนุ่มให้ถึงสนามนะครับ อี พี สาม นี้นะครับ วันแรกนะครับ ท่านนะครับ จะต้องทำการ นวมก่อนนะครับ นวมก่อนเอาให้ถึงหนึ่งยกนะครับหนึ่งยกหนึ่งอันไปเลยนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นาที แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ ที่ที่เราอยู่นะครับ ส่วนอีสานของผมเนี่ย จะชน ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาทีที่เป็นสนามดิน นะครับ แต่ในโซนภาคกลางก็จะเป็น ยี่สิบสอง นาทีนะครับ แล้วแต่ท่านไปประยุกต์ใช้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการนวมครั้งแรกหนึ่งยกเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของไก่ นะครับ การสมบูรณ์ของไก่เนี่ยจะมาเป็นอันดับแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปากกระเทาะหรือว่าเดือย ท่านก็ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่า ในคอร์สไก่หนุ่มที่เราจับมาเลี้ยง ทั้ง อี พี หนึ่ง อี พี สอง เนี่ย ไก่ของท่านผ่านการฟิตซ้อมมาแล้วเนี่ย นะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือปากครับ ปากของไก่จะเริ่มกระเทาะหรือเริ่มขาว แต่ว่าถ้าไก่ที่มีอายุ นะครับ ประมาณ สิบเอ็ด เดือนขึ้นไปนี่ก็จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ นะครับ เราก็จะสามารถทำการนวมได้ นะครับ ในสูตรนี้นะครับจะเป็นการเลี้ยงสูตรพม่านะครับ สูตรการเลี้ยงของพม่า แต่ถ้าเป็นไก่เชิงหรือไก่ปลาก๋อยเนี่ยก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ผมจะเลี้ยงคนละแบบกัน นะครับ ทั้งไก่พม่าและไก่ปลาก๋อยนะครับอ่าเมื่อวันแรกเรานวมนะครับ นวมได้ ยี่สิบ นาทีนะครับ วันที่สองนะครับ เราควรจะพักไก่ก่อนนะครับ พักไก่หนึ่งวันอาอาจจะปล่อยเดินลู่อาบน้ำกาดแดดธรรมดา นะครับ อาบน้ำกาดแดดในตอนเช้าและตอน เอ่อตอนเย็นนะครับ อาหารเสริม เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยอาอาจจะใช้ในตามท้องตลาดที่ราคาไม่แพงมากนะครับ เพื่อให้ไก่ได้คุ้นชินแล้วก็เลือดสูบฉีดได้มากขึ้นนะครับ วันที่สองก็พักนะครับ ส่วนวันที่สามนะครับ เราจะมาทำการบินหลุมครับ บินหลุมในตอนเช้าประมาณ สามสิบ ครั้งครับ บินหลุมตอนเช้าประมาณ สามสิบ ครั้ง ให้ไก่ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับในมันจะเป็นการคลายเนื้อคลายตัว ไปในตัวของมันเลยนะครับ การบินเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นการออกกำลังกายที่หนักนะครับ ผมถือว่าเป็นการ ผ่อนคลายไก่มากกว่านะครับ เพราะว่า เวลาไก่เราตีเนี่ยมันบินเป็นร้อยครั้งอยู่แล้วครับบินแค่ สามสิบ ครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องให้ไก่ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ หลังจากที่บินประมาณ สามสิบ ครั้งแล้วนะครับ ก็จะ ปล่อยวิ่งสุ่มนะครับ แต่เคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับเนี่ย ปล่อยวิ่งสุ่มก่อนก็จะดีมากๆนะครับ ปล่อยวิ่งสุ่มก่อนอ่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที นะครับ ปล่อยวิ่งสุ่มปล่อยตะข่ายประมาณ ยี่สิบ นาที นะครับ หลังจากนั้นมาติดน้ำเล็กน้อยนะครับ ตามหัวปีกตาม ก้นตามอะไรของไก่นะครับ แล้วถึงจะบินตัวนี้จะได้ผลมากๆนะครับ อ่าให้ไก่ได้วิ่งก่อน บางตัวนะครับที่ เราเอาไปบินก่อนเขาจะไม่วิ่งนะครับ เขาจะไม่วิ่งเขาจะเคยชิน เคยชินนะครับ ท่านใดที่ สังเกตไก่ดีๆเนี่ย จาก อี พี หนึ่ง อี พี สอง เนี่ย อี พี สาม ถึงคอร์สเลี้ยงชนเนี่ยเขาก็จะ คุ้นชินกับการออกกำลังกายเขาแล้วนะครับ เขาจะรู้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะครับ ปล่อยให้วิ่งเลยนะครับ ปล่อยให้วิ่งในตอนเช้าเลย แล้วเราค่อยมาบิน บินเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำกาดแดดธรรมดานะครับ วันที่สี่นะครับ วันที่สี่ก็จะ บินเหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ผมจะเพิ่มเป็น ห้าสิบ ครั้ง นะครับ ห้าสิบ ครั้งเนี่ย ในตอนเช้านะครับ เน้นย้ำในตอนเช้าเท่านั้น หรือเอาที่ไก่ถึงนะครับ เอาที่ไก่ถึง เอาที่ไก่ไหว อ่า สี่สิบ ห้าสิบ ครั้ง แต่ สามสิบ นี้ถือว่าเป็นเบสิกอยู่แล้วนะครับ อ่า สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้ง โดยประมาณนะครับ แล้วก็อาบน้ำกาแดดปล่อยลู่ปล่อยคอกฝุ่นนะครับ อ่า แล้วก็มาวันที่ห้า วันที่ห้าเราจะมาทำการนวมครับ นวมหนึ่งยกเช่นเดิมนะครับ นวมหนึ่งยกเช่นเดิม ทีนี้ไก่ของท่านก็จะเริ่มนวมแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขานิ่ง อ่า เขานิ่ง เขาจะใช้พลังงานในการ เอ่อ ออกแข้งหนึ่งยกเนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็สมดุลจะไม่ตื่นแข้งจะไม่ จะไม่ตื่นจะไม่ออกอาวุธแบบที่แบบเป็นเลี้ยงไก่ใหม่นะครับ อ่า เขาจะรู้จักจังหวะมากขึ้นนะครับ อ่า นวมหนึ่งยก อ่า ในวันที่ห้านะครับ ส่วนวันที่หก วันที่เจ็ด วันที่แปด ตัวนี้เราก็จะบินต่อเนื่องเลยนะครับ บินต่อเนื่องเลย สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งเช่นเดิมนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งเช่นเดิม ถ้าไก่ เอ่อ เกิดอาการตึงมากเกินไป ตัวนี้นะครับ ถ้าไก่เกิดอาการตึงมากเกินไปเนี่ย เราจะไม่ใช้น้ำอุ่นในการเลี้ยงแล้วนะครับ อาจจะมีการติดน้ำเย็นบ้างในตอนเย็นนะครับ ในตอนเย็นตอนก่อน ก่อนที่เขาจะเข้านอนเนี่ย เราจะเริ่มติดน้ำเย็น ตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยนะครับ เป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคเลยนะครับ ในการเลี้ยงไก่พม่านะครับ อ่า เราจะติดน้ำเย็น เราจะดูสังเกตอาการของเขาเป็นหลักนะครับ อ่า เราจะบิน สาม วันนะครับ วันที่หก วันที่เจ็ด แล้วก็วันที่แปดนะครับ แล้วก็วันที่เก้าครับ วันที่เก้า หลังจากที่เรานวมมาสองนวมแล้วนะครับ วันที่เก้า เราจะนวมประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ อ่า แล้วแต่สูตรบางท่านนะครับ บางท่านอาจจะเตะเป้า อ่า อาจจะเตะเป้า ห้า นาที อาจจะนวมหนึ่งยก อันนี้แล้วแต่ความถนัดของไก่แล้วแต่ของท่านนะครับ แต่ของผมเนี่ยจะนวมประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ นวมให้เขาร่างกายเขาเนี่ยเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับ อ่า เข้าที่เข้าทางมากขึ้น เราคือมันถึงคอร์สที่ว่าเราจะชนแล้วเนี่ย จากที่เราหนักๆมาช่วงแรกตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ที่เป็นไก่หนุ่มจับเลี้ยงเนี่ย อี พี สาม นี่ก็จะเป็นการผ่อนลงแล้วนะครับ ผ่อนลงแล้วนะครับ นวมที่สามเราจะนวมประมาณ สิบห้านาที
เห็นหยังออกมาออกมาอยู่บ่
นะครับ <coughs> อ่า แล้วก็วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดวันที่
เอออย่าลืมฉีดยาทากันยุงเด้อยุงหลายได้
สิบสองนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราจะทำเหมือนเดิมนะครับ
เออยุงหลายได้
เราจะบินประมาณ ห้าสิบ ครั้งนะครับ เราบินประมาณ ห้าสิบ ครั้ง ห้าสิบ ที อ่า ในช่วงเช้านะครับ ช่วงเย็น ช่วงเย็นแล้วแต่ แล้วแต่ เอ่อ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ท่านที่มีเวลาบ้างอาจจะบินเล่นก่อนนอนประมาณ สิบ ยี่สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งนะครับ แล้วแต่ เอ่อ คือศาสตร์ของไก่ชนน่ะแล้วแต่คนเลี้ยงเป็นหลักนะครับ อันนี้ มันว่ากันไม่ได้นะครับ มันเป็นศาสตร์ของไก่ชนจริงๆ อ่า ส่วนผมบางทีก็จับมาบินบ้าง สิบ ครั้ง ยี่สิบ บ้าง ยี่สิบ ครั้งนะครับ ในตอนเย็น อ่า ประมาณ สาม วันนะครับ วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หลังจากนั้นแล้วละครับ อ่า วันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ หลังจากวัน วันที่ สิบสาม สิบสี่ เนี่ย เราก็จะทำการออกไปหาคู่แล้วนะครับ ออกไปหาคู่ชน ออกไปหาคู่ปั้ม นะครับ อย่างน้อยให้ได้ สองสาม ยกนะครับ ให้ตีกระดูกเดียวกัน นะครับ ผิวพรรณเดียวกัน เราให้ความแข็งแรงเขาได้ นะครับ เราให้ความแข็งแรงเขาได้ แต่เวลาเปรียบชนเนี่ย มันจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ไก่ของท่านจะถึงดวงดาวหรือไม่เนี่ย วัน วันที่สำคัญที่สุดคือวันที่เปรียบชนนะครับ อ่า ไก่สองสามอันเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเป็นคอร์สของการเลี้ยงชนแพงเนี่ย เขาผ่านขั้นตอนนี้มาแล้ว มันจะไม่ได้ซับซ้อนแบบการเลี้ยงไก่หนุ่มที่ขึ้นมาใหม่ นะครับ อ่า สำคัญที่สุดเลยก็คือการช่วยไก่ นะครับ การช่วยไก่ อ่า ถ้าเราไม่ช่วยเขา เราเลี้ยงดีเลี้ยงแข็งแรงขนาดไหน นะครับ ไปเปรียบลูกอายุไปตีตัวที่โตกว่า ไปตีตัวที่ด้านกว่าแข็งกว่า มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราเลี้ยงมานะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเหลือเขาด้วย นะครับ ไก่ชอบเชิงชนแบบไหน ไก่ตีสไตล์แบบไหน แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะ กระดูกเดียวกันไว้ก่อนนะครับ กระดูกเดียวกัน อ่า เราเลี้ยงไก่หนุ่มเราก็ไปตีไก่หนุ่มนะครับ ไม่จำเป็นเลยที่ เราจะไปตีไก่ถ่ายหรือไก่แก่ นะครับ อ่า เลี้ยงเหมือนกันดีเหมือนกันทุกซุ้มเลี้ยงดีเลี้ยง เยี่ยมเหมือนกันนะครับ ไก่เก่งเหมือนกันด้วยนะครับ วัดกันที่น้ำเลี้ยงแล้วก็การเปรียบเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับ เราจะออกไล่แข่งวันที่ สิบสาม แล้วก็วันที่ สิบสี่ นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็อยู่ที่บุญวาสนาของไก่ท่านแล้วนะครับ ว่าจะผ่านถึงขั้นไหนนะครับ การคัดไก่เนี่ย เราจะไปเอ่ออ้อนเขามากก็ไม่ได้นะครับ เมื่อเขาไม่ถึงสนามเรายอมแบบ ตัวไหนที่ไม่ผ่านเรายอมเสียเงินน้อยดีกว่านะครับ ดีกว่าที่เราไปเสียเงินเป็น เอ่อหลักแสนนะครับ ติดมัดจำไป ติดมัดจำไปตีเป็นหลักแสนหลักอะไรเนี่ย มันจะมานอกจากจะเสียความรู้สึกเสียกำลังใจแล้วก็ยังเสียตังค์ด้วย นะครับ อ่า เพราะฉะนั้น เอ่อ หลักการเลี้ยงนะครับ อี พี สาม นี้ก็คือออกไล่แข็ง สาม ยกนะครับ สองถึงสาม ยก นะครับ อ่า ถ้าไก่ของท่านผ่าน ไก่ของท่านฟอร์มดีนะครับ อี พี หน้านะครับ ในคลิปที่สี่เนี่ย ก็จะเป็นการเลี้ยงเพื่อติดมัดจำนะครับ เลี้ยงเพื่อติดมัดจำไก่นะครับ หลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่ สภาพของไก่แล้วแต่ เอ่อ ว่าไก่ของท่านมี เพลงตีอย่างไรนะครับ เพลงตีอย่างไรไปถึงดวงดาวหรือไม่ แข้งท่านถึงหรือไม่แข้งท่านลึกพอไหมนะครับ ไก่จะเป็นตัวกำหนดราคาตีของท่านเองนะครับ ไม่ใช่ว่าคนมีเงินอย่างเดียว จะไปตีไก่เป็นแสนเป็นล้านตัวนี้ผมผมว่าไม่ใช่นะครับ ไก่เขาจะเป็นตัวกำหนดของเขาเอง อันนี้เป็นศาสตร์และศิลป์ในการเลี้ยงไก่ชนนะครับ แล้วก็แนวคิดนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับครูอาร์ท ชาแนลนะครับ การเลี้ยงไก่หนุ่ม อี พี สาม นะครับ ก็ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คอร์สเลี้ยง สิบสี่ วันนะครับ คอร์สเลี้ยง สิบสี่ วันนะครับ อ่า สุดท้ายนะครับ ก็เอ่อยังยังยังไม่สุดท้ายครับ คือหลังจากที่เราเลี้ยง สิบสี่ วันเนี่ย เราจะไปตามคอร์สอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ให้ขึ้นอยู่กับสภาพไก่ชนของท่านด้วย เราไม่รู้ว่าสภาพอากาศในตอนที่เราเลี้ยงเนี่ย มันมีฝน มันมีละอองฝุ่น มันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เป็นองค์ประกอบส่วนรวมหลายๆอย่างนะครับ ทำให้ไก่ท่านป่วยหรือไก่ท่านไม่สบายนะครับ เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ไก่นะครับ มาเป็นอันดับแรกนะครับ อ่าสำหรับ อี พี ที่สามนะครับ ออกไล่แข็งนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ หวังว่าคลิป อี พี สาม เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านที่เลี้ยงไก่ใหม่ หรือว่าท่านที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าตัวกับผมนะครับ อาอาจจะลองไปประยุกต์ใช้นะครับ ได้ผลดีหรือไม่ดีอย่างไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์นะครับ หรือว่าติดต่อผ่านช่องทาง Facebook ของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ หรือท่านพิมพ์ข้อความทิ้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับสุดท้ายนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ